อันนี้เล่นเลยนะครับที่ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์แล้วเด้อ
กวาดคลิปไว้อยู่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์โลกให้
ผม ครับผมอ๋อ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกลางๆเลยจะได้แบบไม่ต้องติดใครเลยเดี๋ยวให้ทุกคนที่ดูอยู่ไอเข้าเข้าล้วนอ่ะแบบติดล้วนเลย จะได้ไม่ขวางทางเขาเดี๋ยวจะเคลียร์ล้วนให้เพื่อความว่าไงวะมันจะได้ไม่แหลก ใช่ความสมมติ โอเคเดี๋ยวผมนับนะเดี๋ยวผมนับนะอย่าเพิ่งออกนะครับ สามสองหนึ่ง
แหม
โอเคครับเปิดโปรตั้งครับเดี๋ยวจะนับให้ สาม สองหนึ่ง โอเคครับครบแล้วนะ ตามสุดแล้วเดี๋ยวโอนโอนโอนให้เขาก่อนเลยถ้าสมมติอยากเล่นต่อไงก็
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
ดิสไอ้เหี้ย
นั่นไงสมเพศไม่ใช่
ไอ้กวาดคลิปไว้อยู่นะเว้ย
ผมอัดคลิปไว้เหมือนกัน
โพสโพสโพสกลุ่มปะ ไอ้เหี้ยสมเพศว่ะ
โพสปะ เอาคลิปบอกผมนะ
พี่พี่หาหาหาหนึ่งหนึ่งห้าสิบโลครับ
ไอ้เหี้ยบิด
เชื่อบิดเฉยเลย